สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูแอนจิราภรณ์ลอยขจร ในคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กันนะคะ วันนี้นะคะเราจะเข้าบทใหม่นะคะ ก็คือเป็นบทที่ 2 เกี่ยวกับเรื่องภัยธรรมชาติ ซึ่งภัยธรรมชาติที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวและก็สึนามินะคะ นักเรียนเคยประสบกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวหรือว่าสึนามิกันบ้างไหมคะค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีคลิปวิดีโอสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวแล้วก็สึนามิมาให้นักเรียนได้รับชมกันนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
ไหวและสึนามิ สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์แสนสนุกครับ วันนี้เรายังอยู่กันในหน่วยของหินและการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกกันอยู่นะครับ คาบเรียนที่แล้วเราได้เรียนเรื่องการกร่อนของหินกันไป น้องๆยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าครับ เรามาทบทวนกันสักนิดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วกดปุ่มกิจกรรมได้เลยครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆครับ ลองสังเกตดูภาพเหตุการณ์เหล่านี้นะครับ แล้วลองช่วยกันคิดนะครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ว่ายังไงครับน้องๆ คิดกันออกไหมเอ่ย ถ้ายังคิดไม่ออกไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันในคาบเรียนนะครับ น้องๆครับ จากภาพเหตุการณ์ต่างๆ ที่น้องๆได้เห็นไปข้างต้นนั้น เรียกว่าธรณีพิบัติภัยครับ ถ้าจะอธิบายให้ชัดเจน ธรณีพิบัติภัยก็คือ ภัยทางธรรมชาติที่เกิดจากกระบวนการทางธรณีวิทยาที่เกิดขึ้นโดยฉับพลันและรุนแรง ก่อให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเรือน ชีวิต และทรัพย์สินของประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุนั่นเองครับ ตัวอย่างเหตุการณ์ที่เกิดจากธรณีพิบัติภัยอย่างเช่น แผ่นดินไหว สึนามิ ดินถล่ม และภูเขาไฟระเบิดเป็นต้นครับ เหตุการณ์ดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อมนุษย์และทรัพย์สิน หรือทำให้เกิดความเสียหายหรือสูญเสียเป็นจำนวนมาก รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมอีกด้วย เอาล่ะครับน้องๆ ตอนนี้ทุกคนก็คงพร้อมที่จะเข้าสู่คาบเรียนในวันนี้กันแล้วใช่ไหมครับ แน่นอนครับว่าเนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ เรื่องราวเกี่ยวกับธรณีพิบัติภัยในท้องถิ่นของเรานั่นเองครับ โดยเรื่องนี้จะแบ่งออกเป็น2ตอนนะครับ ซึ่งคาบเรียนนี้เราจะมาเริ่มเรียนส่วนของตอนที่1กันก่อน ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวและสึนามิครับ แผ่นดินไหวและสึนามิเกิดขึ้นได้อย่างไร เราตามเจมไปหาคำตอบกันเลยครับ พ่อครับกำลังดูอะไรอยู่ล่ะครับ ดูน่ากลัวจังเลย อ๋อ พ่อกำลังดูข่าวธรณีพิบัติภัยอยู่นะ ดูน่ากลัวมากเลยนะครับ มีบ้านถล่มด้วย บ้านถล่มที่เจมเห็นในข่าวอยู่ตอนนี้เกิดจากแผ่นดินไหวน่ะ เอ พ่อครับ แล้วแผ่นดินไหวเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะครับ แผ่นดินไหวเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก การเคลื่อนตัวของรอยเลื่อน การยุบตัวของโพรงใต้ดิน และการเกิดภูเขาไฟระเบิด การเกิดแผ่นดินไหวแต่ละครั้งจะมีขนาดที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งขนาดของแผ่นดินไหวสามารถตรวจวัดได้ด้วยไซโมกราฟ หรือเครื่องมือตรวจวัดขนาดของแผ่นดินไหว โดยมีหน่วยวัดเป็นริกเตอร์ อ๋อ ผมเคยได้ยินคำว่าริกเตอร์มาบ้างครับ แต่ไม่เคยรู้ความหมาย ที่แท้ก็คือหน่วยวัดขนาดของแผ่นดินไหวนี่เอง ใช่แล้วล่ะเจมส์ ริกเตอร์คือมาตราที่ใช้กำหนดความรุนแรงของแผ่นดินไหว ซึ่งมาตราริกเตอร์จะไม่มีขีดจำกัดว่ามีค่าสูงสุดอยู่ที่เท่าใด แต่โดยทั่วไปจะกำหนดขนาดไว้ตั้งแต่ 0 ถึง 9 ริกเตอร์ และยังสามารถใช้เปรียบเทียบผลกระทบจากการเกิดแผ่นดินไหวได้อีกด้วยนะ ซึ่งแบ่งได้ดังนี้ ขนาด 1 ถึง 2.9 ริกเตอร์ ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือ เกิดการสั่นไหวเล็กน้อย ผู้คนเริ่มมีความรู้สึกสั่นไหว บางครั้งรู้สึกเวียนศีรษะ ขนาด 3 ถึง 3.9 ริกเตอร์ ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือ เกิดการสั่นไหวเล็กน้อย ผู้คนที่อยู่ในอาคารรู้สึกเหมือนรถวิ่งผ่าน ขนาด 4 ถึง 4.9 ริกเตอร์ ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือ เกิดการสั่นไหวปานกลาง ผู้คนที่อาศัยอยู่ทั้งภายในและนอกอาคาร รู้สึกถึงการสั่นสะเทือน วัตถุห้อยแขวนสั่นไหว ขนาด 5 ถึง 5.9 ริกเตอร์ ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือ เกิดการสั่นไหวรุนแรงเป็นบริเวณกว้าง เครื่องเรือน และวัตถุมีการเคลื่อนที่ ขนาด 6 ถึง 6.9 ริกเตอร์ ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือ เกิดการสั่นไหวรุนแรงมาก อาคารเริ่มเสียหาย พังทลาย ขนาด 7.0 ริกเตอร์ขึ้นไป ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือ เกิดการสั่นไหวร้ายแรง อาคารสิ่งก่อสร้างมีความเสียหายอย่างมาก แผ่นดินแยก วัตถุที่อยู่บนพื้นถูกเหวี่ยงกระเด็น ว้าว ดีจังเลยนะครับ เราจะได้สามารถตรวจสอบได้ว่า การเกิดแผ่นดินไหวแต่ละขนาดนั้นจะเกิดผลกระทบอะไรบ้าง ใช่แล้วล่ะเจมส์ เอ พ่อครับ แล้วประเทศไทยเคยเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวบ้างหรือเปล่าครับ เคยสิ แผ่นดินไหวในประเทศไทยนั้นจะมีขนาดไม่เกิน 6 ริกเตอร์นะ และกรณีที่เกิดแผ่นดินไหวในประเทศเพื่อนบ้านที่มีความรุนแรงมาก ก็จะส่งแรงสั่นสะเทือนมาที่ประเทศไทยได้เหมือนกัน อ๋อครับ พ่อช่วยยกตัวอย่างเหตุการณ์เกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทยให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ อ๋อ ได้สิ พ่อจะยกตัวอย่างการเกิดแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงของประเทศไทยให้ฟังแล้วกัน การเกิดแผ่นดินไหวครั้งนั้นเกิดขึ้นที่บริเวณอำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันที่ 22 เมษายน 2526 สามารถวัดขนาดได้ 5.9 ริกเตอร์ ซึ่งถ้าเรานำไปเปรียบเทียบกับมาตราริกเตอร์ จะเห็นว่าผลกระทบที่ตามมาจากการเกิดแผ่นดินไหวครั้งนั้นคือ เกิดการสั่นไหวรุนแรงเป็นบริเวณกว้าง เครื่องเรือนและวัตถุมีการเคลื่อนที่ อ๋อครับ การเกิดแผ่นดินไหวนี่น่ากลัวจริงๆ น้องๆครับ ตอนนี้น้องๆน่าจะพอดูตารางมาตราริกเตอร์กันได้แล้ว เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันสักนิดดีกว่านะครับ กิจกรรมง่ายๆ เพียงน้องๆเลือกผลกระทบ มาวางให้สัมพันธ์กับขนาดของแผ่นดินไหว ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ ยังมีเหตุการณ์ที่เกิดจากธรณีพิบัติภัยที่น่ากลัวอีกหลายเหตุการณ์เลยล่ะ อย่างเช่น การเกิดสึนามิก็ใช่นะ เอ๊ะ ว่าแต่สึนามิคืออะไรเหรอครับ สึนามิก็คือคลื่นขนาดยักษ์ที่เกิดในมหาสมุทรและเคลื่อนตัวเข้าสู่ชายฝั่งน่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ว่าแต่พ่อครับ สึนามินี่เกิดขึ้นได้ยังไงล่ะครับ สึนามินั้นเกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกใต้ทะเลอย่างฉับพลัน การเกิดดินถล่มใต้ท้องทะเล การระเบิดของภูเขาไฟใต้ท้องทะเล การเกิดแผ่นดินไหวที่มีจุดศูนย์กลางใกล้ทะเล การทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ใต้ท้องทะเลเป็นต้น พ่อครับ การเกิดสึนามิส่งผลกระทบยังไงบ้างหรอครับ การเกิดสึนามิแต่ละครั้งส่งผลกระทบต่อบุคคล ทรัพย์สิน และสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นเกิดการสูญหาย บาดเจ็บ และเสียชีวิตของผู้ประสบภัย เจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ หลังจากเกิดภัยสึนามิ เช่น โรคระบบทางเดินอาหาร โรคระบบทางเดินหายใจ โรคน้ำกัดเท้า สุขภาพจิตเสื่อม เนื่องจากการหวาดผวา ขาดรายได้เนื่องจากไม่สามารถทำงานได้ อาคารบ้านเรือนได้รับความเสียหายอย่างหนัก การสื่อสาร ระบบโทรคมนาคมถูกตัดขาด แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลและแนวปะการังถูกทำลาย โอ้โห ผลกระทบที่เกิดจากสึนามินี่น่ากลัวไม่แพ้กับเหตุการณ์แผ่นดินไหวเลยนะครับ พ่อครับ ประเทศไทยเคยเกิดสึนามิบ้างไหมครับ เคยสิ เดี๋ยวพ่อจะเล่าให้ฟังนะ เมื่อวันที่ 26 ธันวา 2547 ได้เกิดแผ่นดินไหวที่มหาสมุทรอินเดียขนาด 9 ริกเตอร์ ทำให้เกิดเป็นคลื่นยักษ์ เข้าถล่มใส่ประเทศต่างๆ รวมถึงประเทศไทยด้วย คลื่นยักษ์ได้เข้าถล่ม 6 จังหวัดภาคใต้คือ จังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง ระนอง และสตูล ทำให้เกิดการสูญเสียอย่างใหญ่หลวง น่ากลัวจังเลยนะครับ ใช่ ที่เป็นเช่นนั้นเพราะตอนนั้นยังไม่มีระบบเตือนภัยคลื่นสึนามิที่สมบูรณ์ แต่ปัจจุบันนี้มีการพัฒนาระบบเตือนภัยเพื่อเตรียมพร้อมรับมือแล้วล่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
ปัจจุบันได้มีการแจ้งขั้นตอนปฏิบัติตนเพื่อเตรียมรับมือเมื่อเกิดสึนามิ ซึ่งเป็น 3 ระดับดังนี้ 1. ระดับสีเหลือง คือ ตรวจพบแผ่นดินไหวศูนย์กลางในมหาสมุทรอินเดีย ขนาด 6.5 ริกเตอร์ มีการแจ้งเตือนโดยการประกาศผ่านสื่อทุกสื่อ หน่วยกู้ภัยเตรียมพร้อมรับมือ 2. ระดับสีส้มคือ ตรวจสอบข้อมูลจากนานาชาติ และวิเคราะห์ชนิดของรอยเลื่อนและความลึก ถ้าตรวจพบการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งและเกิดระดับตื้น จะมีการประกาศแจ้งเตือนคลื่นยักษ์ผ่านวิทยุท้องถิ่นและโทรศัพท์มือถือ หน่วยกู้ภัยประกาศแจ้งประชาชนขึ้นจากทะเลและเตรียมอพยพ แจ้งข่าวให้เรือในทะเลเร่งออกไปบริเวณทะเลน้ำลึก 3. ระดับสีแดง คือตรวจพบคลื่นยักษ์ในทะเลด้วยทุ่นตรวจวัดกลางทะเล จะแจ้งเตือนให้ประชาชนอพยพขึ้นสู่ที่สูงในบริเวณที่จัดเตรียมไว้ ฟังข่าวสารประกาศแจ้งจากทางราชการ น้องๆครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วงของการสรุปเนื้อหาทั้งหมดที่ได้เรียนมาในวันนี้แล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันดีกว่าครับ ธรณีพิบัติภัยหมายถึง ภัยธรรมชาติที่เกิดจากกระบวนการทางธรณีวิทยาที่เกิดขึ้นโดยฉับพลันและรุนแรง ก่อให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเรือน ชีวิต และทรัพย์สิน เช่น แผ่นดินไหว สึนามิ ดินถล่ม และภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหวเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก การเคลื่อนตัวของรอยเลื่อน การยุบตัวของโพรงใต้ดิน และการเกิดภูเขาไฟระเบิด สึนามินั้นเกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกใต้ทะเลอย่างฉับพลัน นอกจากนี้สึนามิสามารถเกิดได้จากสาเหตุอื่น เช่น การระเบิดอย่างรุนแรงของภูเขาไฟใต้ท้องทะเล การเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงที่มีศูนย์กลางอยู่ใกล้ทะเล การทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ใต้ท้องทะเล เป็นต้น
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับธรณีพิบัติภัย ภัยทางธรรมชาติที่เกิดจากกระบวนการทางธรณี ภัยทางธรรมชาติที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ ภัยทางธรรมชาติที่เกิดจากกระบวนการทางวาตภัย ภัยทางธรรมชาติที่เกิดจากกระบวนการทางอุทกภัย ไม่ใช่สาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหว การเกิดสึนามิ การระเบิดของภูเขาไฟ การยุบตัวของโพรงใต้ดิน การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก คือผลกระทบที่ได้รับจากการเกิดแผ่นดินไหว แนวปะการังถูกทำลาย แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลถูกทำลาย สิ่งก่อสร้างพังเสียหาย แผ่นดินแยก โรคระบบทางเดินอาหาร โรคน้ำกัดเท้า นี้ที่สร้างความเสียหายให้ประเทศไทยเกิดขึ้นเมื่อใด 26 ธันวาคม 2546 26 ธันวาคม 2547 26 ธันวาคม 2548 26 ธันวาคม 2549 ประกาศแจ้งเตือนสึนามิระดับสีแดงต้องปฏิบัติเช่นไร ประกาศแจ้งเตือนในทุกสื่อ แจ้งข่าวให้เรือในทะเลเร่งออกทะเลลึก ประชาชนอพยพขึ้นที่สูงในบริเวณที่จัดเตรียมไว้ หน่วยกู้ภัยประกาศแจ้งเตือนประชาชนขึ้นจากทะเลธรณีพิบัติภัยก็คือ ภัยทางธรรมชาติที่เกิดจากกระบวนการทางธรณีวิทยา อย่างเช่น แผ่นดินไหว สึนามิ ดินถล่ม และภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหวเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก การเคลื่อนตัวของรอยเลื่อน การยุบตัวของโพรงใต้ดิน และการเกิดภูเขาไฟระเบิด หลังเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวจะส่งผลกระทบมากมายต่อชีวิต ทรัพย์สินและสิ่งแวดล้อม เป็นต้น ยกตัวอย่างเช่น การเกิดแผ่นดินไหวขนาด 7.0 ริกเตอร์ขึ้นไป ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือ เกิดการสั่นไหวร้ายแรง อาคาร สิ่งก่อสร้างมีความเสียหายอย่างมาก แผ่นดินแยก วัตถุที่อยู่บนพื้นถูกเหวี่ยงกระเด็น ประเทศไทยเกิดสึนามิขึ้นเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 เนื่องจากเกิดแผ่นดินไหวที่มหาสมุทรอินเดียขนาด 9 ริกเตอร์ ทำให้เกิดเป็นคลื่นยักษ์เข้าถล่มใส่ประเทศต่างๆ รวมถึงประเทศไทยด้วย คลื่นยักษ์ได้เข้าถล่ม 6 จังหวัดภาคใต้ คือ จังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง ระนอง และสตูล ทำให้เกิดการสูญเสีย เมื่อมีประกาศแจ้งเตือนสึนามิในระดับสีแดง ควรประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนอพยพขึ้นที่สูงในบริเวณที่จัดเตรียมไว้ ฟังข่าวสารประกาศแจ้งจากทางราชการ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวแล้วก็สึนามิไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงหน้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับภัยธรรมชาติในตอนที่2นะคะ วันนี้นะคะคุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ